สวัสดีครับมาพบกันกับช่องช่างเกรซนะครับ วันนี้มาถ่ายงานชุดลำกล้องนะครับ ผมแปดมิลนะครับ ชุดลำกล้องแปดมิลส่งลูกในลำกล้องนะครับ เป็นงานเคลือบดำนะครับ ยาวหนึ่งเมตรนะครับลำกล้องยาวหนึ่งเมตรร้อยเซนนะครับ ติดศูนย์หน้าให้แล้วก็หูเชื่อมติดนะครับ หูเชื่อมติดแบบนี้เลยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ไม่เกะกะ ตัวยึดน็อตด้านล่างนะครับใต้กระโจมมือ ชุดลูกเลื่อนชุดไกนะครับ ช่วงชักอยู่ที่ห้าสิบห้าเซนนะครับ ทิ้งปลายสี่สิบนะครับ ทิ้งปลายสี่สิบ ลูกกระสุนนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับก็ขายนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจลูกกระสุนก็จัดส่งขายให้ลูกค้าด้วยนะครับ สั่งแบบเป็นกล่องนะครับ หรือสั่งแบบกระปุกนะครับ ก็สอบถามได้นะครับผมสำหรับชุดรางเนาะชุดรางหรือลำกล้องก็อยู่ที่ราคาโปรโมชั่นนะครับ จัดโปรให้ตลอดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เก็บปลายทางนะครับ หรือจะโอนก็ได้ หรือจะมัดจำก็ได้นะครับ แต่ช่วงนี้คิวจะนานหน่อยนะครับ สั่งวันนี้ก็ประมาณห้าเดือนนะครับ ห้าหก เดือนประมาณนี้นะครับ เป็นคิวงานจองนะครับ ต้องจอง ถึงจะได้รับนะครับ ถ้าจองแล้วได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าคิวอาจจะนานหน่อย รอนานหน่อยนะครับสำหรับลูกกระสุนนะครับ สั่งซื้อก็มีส่งให้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับผม ไม่ต้องใช้เวลารอนาน เป็นลูกกระสุน ห้าทับสิบหก นะครับ ห้าทับสิบหก ใช้กับรางแปดมิลนะครับ เพราะว่าลำของเรามันเป็นลำแปดมิลนะครับ ลำแปดมิล ต้องใช้ลูก ห้าทับสิบหก นะครับ ถ้าลูกแปดมิลมันจะฟิตนะครับ เพราะว่าบางลูกมันอาจจะเล็กอาจจะใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ มันก็จะทำให้คับแล้วก็ไปขัดลำได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้ ห้าทับสิบหก นี่มันจะประมาณ เจ็ดจุดเก้า มิลนะครับ มันจะเล็กแล้วก็มันจะไหลลื่นได้ดีมากนะครับ หยอดด้านบนนะครับสำหรับชุดรางรุ่นนี้ หยอดด้านบน แล้วก็ท่านสั่งท่านก็จะได้ชุดยางมัดผูกไปให้นะครับ ไม่ไม่ได้ได้ไปแบบนี้นะครับ จะได้ไปพร้อมใช้ไปเลย คือว่ามีมัดยางผูกให้นะครับ ชุดยางผูกให้เลยนะครับ ผูกติดกับลูกเลื่อนนะครับ แล้วก็ติดกับหูหน้า ผูกไปให้เลยนะครับ เป็นพร้อมใช้ แล้วก็จะมีลูกกระสุนแถมให้นะครับผม แต่อันนี้มารีวิวมันไม่ได้มัดยางให้ดูนะครับผม ผมไม่ได้มัดยางมาก็เลยเป็นแบบชุดยิงธรรมดานะครับ เดี๋ยวทุกท่านจะสงสัยว่าจะได้แบบนี้หรือจะได้แบบผูกนะครับ ผมก็จะผูกยางไปให้ถ้าสั่งนะครับผมสำหรับลูกกระสุนนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยเบอร์นี้เลยนะครับแปดมิลไม่แนะนำให้ใช้นะครับ มันจะฟิตเกินนะครับ แล้วมันก็จะขัดลำได้นะครับผม ก็มารีวิวให้นะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ